ตอนที่ 2187 มันเกิดขึ้นได้อย่างไร สุภาพสตรีที่ถูกเรียกว่าเจ้าเฉิน ครุ่นคิดครู่หนึ่งก่อนจะส่ายหน้า เปลวเพลิงของงูเหลือมลาวาไม่ใช่เปลวเพลิงธรรมดาทันทีที่พิษร้ายซึมซาบเข้าสู่ร่างกายต่อให้นักรบระดับเทพเจ้าขั้นสูงก็ขับมันออกไปได้ยากเกรงว่าข้าคงไม่มีวิธีรักษาที่เหมาะสมหรอก แล้วเจ้าหลิวล่ะ สามีของเจ้าหลิวหมิงหยางคือนายแพทย์ที่ดีที่สุดในเมืองตะวันรอนเจ้ารู้ไหมว่าควรรักษาสาวน้อยคนนี้อย่างไร ฉีหลิงเอ๋อถามต่อ ไม่มีวิธีหรอกพิษจากเปลวเพลิงน่าถูกขับออกได้ยากข้าคงทำอะไรไม่ได้ เจ้าหลิวตอบ ถ้าอย่างนั้นข้าขอถามพวกเจ้าที่เหลือนะมีใครรู้วิธีรักษาสาวน้อยคนนี้หรือเปล่า หรือในกรณีที่มีใครสงสัยให้ข้าพิสูจน์ดีไหมว่าเพลิงพิษนั้นเป็นของจริงหรือของปลอม ฉีหลิงเอ๋อพูดต่อ พวกเราไม่อาจรักษาอาการแบบนี้ได้ ฝูงชนส่ายหน้า ไม่มีทางที่พวกเขาจะสามารถแก้ไขอาการที่แม้แต่เจ้าเฉินกับเจ้าหลิวยังจนปัญญาส่วนการปลอมแปลงเพลิงพิษนั้นขึ้นมาก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้ งูเหลือมลาวาอยู่ต่อหน้าต่อตาพวกเขาและทุกคนก็เห็นกับตาแล้วว่าเปลวเพลิงนั้นรุนแรงเกรี้ยวกราดขนาดไหนเมื่อครู่นี้ไม่มีใครที่ไม่รู้สึกถึงความร้อนแผดเผาจากปากของงูเหลือมลาวา ไม่ว่าจะมองอย่างไรก็ไม่น่าเป็นการจัดฉากหลอกลวง ในเมื่อพวกเราเห็นพ้องต้องกันแล้วข้าก็ขอทำการรักษาเลยนะนี่เป็นโอกาสดีที่จะได้แสดงให้เห็นศักยภาพของยาเม็ดแก่นสารเทพเจ้าที่พวกเจ้าพูดถึง เมื่อเห็นว่าสร้างความสงสัยใคร่รู้ได้มากพอแล้วฉีหลิงเอ๋อสั่งการสุภาพสตรีที่ถือกล่องหยกเมื่อครู่นี้ให้นำยาเม็ดที่อยู่ภายในออกมาและป้อนเข้าปากสาวน้อยที่ถูกเพลิงไหม้ บึ้ม ทันทีที่ยาเม็ดนั้นไหลลงไปตามลำคอร่างของหญิงสาวก็สั่นสะท้านเพียงไม่ถึง3อึดใจชั้นผิวหนังที่ดำเป็นตอตะโกก็หลุดลอกจากแขนของเธอจากนั้นก็ลามไปทั่วทั้งตัว ฉีหลิงเอ๋อยกมือขึ้นอีกครั้งบริวารอีกคนหนึ่งรีบเข้ามาใช้น้ำสะอาดชำระล้างร่างของสาวน้อยเมื่ออีกฝ่ายสะอาดเอี่ยมผิวหนังอ่อนนุ่มและเรียบเนียนก็เผยตัวออกมาภายใต้ชั้นผิวดำเมี่ยม ทุกคนถึงกับจังงัง พวกเขาเห็นกับตาว่าสาวน้อยถูกไฟคลอกจนเกือบตาย แต่เพียงแค่กินยาเม็ดเพิ่มความงามไม่เพียงแต่บาดแผลจากไฟไม่จะหายดีรอยไม่บวมแดงต่างๆก็หายวับไปไม่มีเหลืออันที่จริงผิวพรรณของเธอดูดีกว่าก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำราวกับเล่นกลเลยทีเดียว มันเกิดขึ้นได้อย่างไร เป็นเพราะสาวน้อยได้กินยาเม็ดแก่นสารเทพเจ้าเม็ดนั้นหรือ อานุภาพของมันวิเศษขนาดนั้นเลย ทุกคนเงียบกริบแม้ผู้ที่เมื่อครู่นี้วิพากษ์วิจารณ์ขนาดใหญ่ก็ไม่กล้าพูดอะไร พวกเขาตกตะลึงจนพูดไม่ออกฉีหลิงเอ๋อพอใจกับสีหน้าอึ้งทึ่งของผู้ชมเธอสาธยาย นี่คืออานุภาพของยาเม็ดแก่นสารเทพเจ้าที่นักปรุงยาของเราหลอมขึ้นมาไม่เพียงแต่จะช่วยเพิ่มความงามยังรักษาแผลเป็นและคืนความงดงามอ่อนเยาว์ได้ด้วย ยาเม็ดปาฏิหาริย์เม็ดนี้มีสนนราคาอยู่ที่เม็ดละ 1,000 เหรียญสวรรค์ถ้าเจ้ายังแคลงใจในประสิทธิภาพของมันกินยาก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินหลังจากยาออกฤทธิ์ก็ได้แต่เพราะกระบวนการผลิตมีความยุ่งยากไม่น้อยล็อตแรกนี้เราจึงมีมาแค่ 20 เม็ดซึ่งก็ใช้ไป 1 เม็ดแล้วดังนั้นข้าจึงมีให้พวกเจ้าทั้งหมด 19 เม็ดถ้าพลาดโอกาสนี้แล้วก็ข้าไม่รับประกันนะว่าล็อตใหม่จะมีมาเมื่อไหร่ พระเจ้า ยานั่นมีราคาเม็ดละ 1,000 เหรียญสวรรค์ นี่มันปล้นกันกลางวันแสกๆ ทุกคนถึงกับจังงัง ขนาดสายเทาซึ่งปล้นบรรดาพ่อค้าวานิชมาหลายปีก็ยังทำเงินได้เพียงไม่กี่ร้อยเหรียญสวรรค์ แต่ยาเม็ดเดียวมีราคาถึง 1,000 เหรียญสวรรค์ เหลวไหลสิ้นดี 1,000 เหรียญสวรรค์น่าเป็นราคาที่สูงเกินไปนะแต่เธอบอกว่ามีแค่ 19 เม็ดเท่านั้นและถ้าขายหมดก็ไม่รู้ว่าล็อตต่อไปจะมาเมื่อไหร่ ข้าคิดว่าเธออาจเป็นนักต้มตุ๋นจึงจับตามองทุกขั้นตอนแต่เธอไม่มีทางใช้เล่ห์กลใดๆระหว่างการสาธิตเมื่อครู่นี้ได้หรอกด้วยอานุภาพอันน่าทึ่งของยาข้าคิดว่า 1,000 เหรียญสวรรค์ก็ไม่ได้แพงเกินไป ก็จริง พวกเราอายุมากกันแล้วรูปร่างหน้าตาก็ไม่สวยสดเหมือนเดิม ถ้ายังหาวิธีกลับคืนสู่สภาพเดิมไม่ได้ละก็ไม่ช้าไม่นานแม่ผู้หญิงจิ้งจอกทั้งหลายจะต้องยั่วยวนสามีของข้าจนสำเร็จแน่ ซึ่งหากถึงตอนนั้นต่อให้ใช้เงินมากขนาดไหนก็ไร้ประโยชน์ จริงด้วยแม่จิ้งจอกสาวพวกนั้นช่างยั่วยวนเหลือเกินใครๆก็อดใจได้ยาก เสียงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างเข้มข้นดังอื้ออึงไปทั่ว แม้จะมีบางคนรู้สึกว่าราคาไม่ได้สูงเกินไปแต่นั่นก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงความจริงที่ว่า 1,000 เหรียญสวรรค์คือจำนวนเงินที่สูงเกินกว่าคนส่วนใหญ่จะเอื้อมถึง ฉีหลิงเอ๋อเลือกเชื้อเชิญเฉพาะพ่อค้าและนักรบสตรีผู้ร่ำรวยในเมืองตะวันรอนมาร่วมงานแต่ก็ไม่ง่ายที่จะทำให้พวกเขายอมควักเงินมากขนาดนั้น เห็นสีหน้าลังเลของผู้ชมสุภาพสตรีวัยกลางคนที่ยืนอยู่ด้านหลังฉีหลิงเอ๋อกระซิบกระซาบอย่างเป็นห่วงนายหญิงน้อยราคาที่เจ้าตั้งน่ะไม่สูงไปหน่อยหรือ นั่นคือราคาที่ฉีหลิงเอ๋อกำหนดเองโดยไม่ปรึกษาใครเธอเองก็เพิ่งรู้ ไม่สูงหรอกข้าตั้งใจจะผลักดันยาเม็ดเพิ่มความงามให้เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับชนชั้นสูงไม่ต้องห่วงขอแค่รักษาความอ่อนเยาว์ไว้ได้พวกเขายอมจ่ายเท่าไหร่เท่ากันฉีหลิงเอ๋อตอบยิ้มยิ้ม เธอเข้าใจจิตใจของผู้หญิงเหล่านั้นดีความปรารถนาในความงดงามถูกฝังรากลึกอยู่ในยีนของมนุษย์ทุกคนยิ่งเหล่านักรบเก่งกาจและมีอายุขัยยาวนานขึ้นเท่าไหร่พวกเขาก็จะเริ่มกังวลใจเรื่องชื่อเสียงและรูปร่างหน้าตา สิ่งเดียวที่ไม่เคยเป็นไปได้สำหรับนักรบเหล่านี้ก็คือการปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ซึ่งอย่างน้อยที่สุดในวันนี้โอกาสของการจะได้เพิ่มความงดงามให้กับตัวเองก็อยู่ต่อหน้าต่อตาแล้วแน่นอนว่าผู้คนส่วนใหญ่จะต้องรีบคว้ามันไว้ ข้าเข้าใจแล้วสุภาพสตรีวัยกลางคนพยักหน้าเมื่อเห็นความมั่นใจของฉีหลิงเอ๋อ ไม่มีใครซื้อหรือไงหลังจากรออยู่ครู่หนึ่งก็ยังไม่มีใครยอมเสนอตัวซื้อยาเม็ดเพิ่มความงาม แต่ถึงอย่างนั้นฉีหลิงเอ๋อก็ดูไม่กังวลสักนิดเพราะการที่คนพวกนี้ยังรีรออยู่ก็แปลว่าปลาฮุบเหยื่อแล้วทั้งหมดที่เธอต้องทำก็คือทำการผลักดันขั้นสุดท้าย เธอจึงหันไปมองเย่โชเยี่ยนและยิ้มให้ฉีหลิงเอ๋อลุกขึ้นยืนจากนั้นก็เดินไปประสานมือให้อีกฝ่ายยินดีที่ได้พบเจ้าผู้แทนเย่ เย่โชเยี่ยนพยักหน้ารับคำทักทายแต่ไม่พูดอะไรในเมื่อทุกคนยังแคลงใจในยาเม็ดเพิ่มความงามหากไม่เป็นการรบกวนเกินไปข้าก็อยากเชื้อเชิญให้ผู้แทนเย่ทดลองสักเม็ดฉีหลิงเอ๋อพูด เชื่อเถอะว่าข้าจะไม่คิดเงินสักแดงเดียวถ้าประสิทธิภาพของยาเม็ดนี้ไม่เป็นที่พึงพอใจของเจ้า เย่โชเยี่ยนขมวดคิ้วเมื่อได้ยินคำพูดนั้นแต่เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายไม่มีความในแอบแฝงเธอก็ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าก็ได้ ฉีหลิงเอ๋อยกมือขึ้นแล้วบริวารคนหนึ่งก็รีบนำกล่องหยกอีกใบเข้ามา เย่โชเยี่ยนตรวจสอบกล่องหยกสีหมึกอย่างถี่ถ้วนก่อนจะหยิบยาเม็ดแก่นสารเทพเจ้าที่อยู่ภายในขึ้นมาตรวจสอบอีกครั้งหลังจากแน่ใจแล้วว่าไม่มีอะไรผิดปกติเธอก็ส่งยาเข้าปาก พรึบยาเม็ดละลายทันทีที่เข้าไปในปากของเธอกระแสพลังงานไหลเวียนทั่วร่างกายอย่างรวดเร็วเพียงไม่นานเธอก็รู้สึกถึงอาการชาเหมือนเข็มแทงบริเวณแก้มข้างขวา เย่โชเยี่ยนยกมือขึ้นสัมผัสแก้มโดยอัตโนมัติแต่ในตอนนั้นเองฉีหลิงเอ๋อก็ยื่นกระจกเงาทองแดงบานหนึ่งให้ เธอรับกระจกเงาทองแดงมาอย่างลังเลและส่องดูใบหน้าแม้จะมีผ้าคลุมหน้าบดบังอยู่แต่ก็เห็นทันทีว่าผิวพรรณของเธอเรียบเนียนและนุ่มนวลกว่าเดิมแถมบางอย่างที่เคยโดดเด่นอยู่ตรงนั้นก็หายไป เย่โชเยี่ยนมือสั่นเธอดึงผ้าคลุมหน้าออกจากนั้นก็อ้าปากค้าง แผลเป็นอันใหญ่ที่อยู่กับเธอมาเนิ่นนานหายไปอย่างไร้ร่องรอยไม่เพียงเท่านั้นเธอยังดูอ่อนวัยกว่าเดิมเป็น10 ปีรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปช่างแตกต่างจนยากจะเชื่อว่าเป็นคนคนเดียวกันกับที่เห็นในกระจกเงาเมื่อชั่วโมงก่อน เจ้าทำได้อย่างไรน่ะ เย่โชเยี่ยนแทบไม่เชื่อสายตา ผู้แทนเย่ ผู้อาวุโสที่ติดตามเย่โชเยี่ยนพึมพำด้วยนัยน์ตาแดงก่ำ แม้ในสวงสวรรค์ผู้คนก็ยังเดียดฉันกันเรื่องรูปลักษณ์หน้าตา ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเย่โชเยี่ยนต้องเผชิญกับคำติฉินนินทาจากผู้คนรอบข้าง แม้จะพยายามไม่ใส่ใจแต่ก็ยังได้รับผลกระทบจากคำพูดเหล่านั้น เธอคิดว่าคงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแต่ใครจะไปรู้ว่ายาเม็ดเดียวจะแก้ปัญหาของเธอได้ง่ายดายขนาดนี้ นี่คือสิ่งที่แม้แต่ราชันเทพเจ้าของเมืองหลวงก็ทำไม่ได้ ในเวลาเดียวกันฝูงชนต่างก็ตาโตด้วยความตกใจ ในเมืองตะวันรอนมีคนไม่มากนักที่รู้จักผู้แทนเย่แต่สำหรับชนชั้นนำของเมืองต่อให้พวกเขาไม่เคยพบเย่โชเยี่ยนเมื่อสมัยยังงดงามแต่อย่างน้อยก็เคยได้ยินกิตติศัพท์ของเธอมาก่อน เธอคือผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งจากเมืองหลวงแต่เพราะวรยุทธ์ที่ตกฮวบอันเป็นผลจากอาการบาดเจ็บที่ได้รับสุดท้ายเธอก็ถูกส่งมาประจำการที่เมืองตะวันรอนร่ำลือกันว่าเธอมีแผลเป็นขนาดใหญ่ที่ใบหน้าซึ่งนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เธอปกปิดใบหน้าอยู่เสมอ แต่ยาเพียงเม็ดเดียวกำจัดแผลเป็นนั้นได้แถมยังทำให้เธอดูอ่อนวัยขึ้นอีกหลายปี นี่คือปาฏิหาริย์ว่าอย่างไร ถ้าพวกเจ้าคนไหนยังแคลงใจแล้วก็ทดลองได้เลยนะอย่างที่ข้าบอกเมื่อครู่นี้ถ้าผลลัพธ์ออกมาไม่เป็นที่พอใจของเจ้าแล้วก็ข้าจะไม่เก็บเงินสักแดงเดียว ฉีหลิงเอ๋อพูดพร้อมกับยิ้มอย่างมั่นใจ ในฐานะผู้บริหารและดูแลตลาดมืดใต้ดินขนาดใหญ่เธอมีความเชี่ยวชาญอย่างน่าทึ่งในการควบคุมสถานการณ์และรู้ดีว่าตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในกำมือแล้ว ข้าจะลอง สุภาพสตรีที่ต่อต้านเธออย่างหนักเมื่อครู่นี้ เจ้าเฉินก้าวออกมาจากฝูงชน เธอมาจากครอบครัวนักปรุงยาและสามีของเธอ เฉินอี้ชงก็โด่งดังในฐานะนักปรุงยาผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของเมืองตะวันรอน เย่โชเยี่ยนจับตามองอีกฝ่ายอย่างถี่ถ้วนขณะที่เดินเข้ามา เจ้าเฉินดูจะมีอายุราว50กลางๆ แม้จะดูแลผิวพรรณอย่างดีแต่เรือนร่างของเธอก็มีริ้วรอยของอายุและกาลเวลาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เจ้าเฉินหยิบยาเม็ดแก่นสารเทพเจ้าเม็ดหนึ่งเข้าปากเธอหลับตาขณะพยายามจับความรู้สึกของฤทธิ์ยาเพื่อค้นหาว่ายานั้นมีส่วนประกอบใดบ้างแต่ยังไม่ทันจะรู้อะไรก็ได้ยินเสียงพึมพำอย่างตื่นเต้นดังขึ้นรอบตัว เธอรีบลืมตาและเห็นสุภาพสตรีอายุราว30ต้นๆคนหนึ่งมองมาจากในกระจกเงา นี่คือตัวข้า เจ้าเฉินตัวสั่นด้วยความไม่อยากเชื่อขณะรีบสัมผัสใบหน้า สุภาพสตรีที่อยู่ในกระจกคือตัวเธอเมื่อหลายสิบปีก่อนจริงๆเพียงแค่กินยาเม็ดเดียวผิวพรรณของเธอก็กลับมาเต่งตึงเหมือนเดิมรูปร่างหน้าตาย้อนวัยกลับไปหลายสิบปี การหลอมยาเม็ดที่มีอานุภาพขนาดนี้เป็นไปได้จริงๆหรือ ตอนที่ 2188 กินยานี้เสีย ด้วยความประหลาดใจเจ้าเฉินรีบขับเคลื่อนพลังปราณเพื่อดูว่าสิ่งนี้เป็นเพียงภาพลวงตาที่เพียงครู่เดียวก็จะหายไปหรือเปล่าแต่ผลการตรวจสอบของเธอก็คือตัวเธอเปลี่ยนไปแล้วจริงๆยาเม็ดนี้ไม่เพียงแต่จะทำให้ผิวพรรณของเธอเรียบเนียนและดูอ่อนเยาว์กว่าเก่าแต่อาการบอบช้ำที่เคยได้รับอีกทั้งพิษยาที่สะสมตกค้างในร่างกายก็ถูกขจัดออกไปด้วยแม้วรยุทธ์จะไม่เพิ่มสูงขึ้นแต่ความแข็งแกร่งของเธอก็มีมากกว่าเดิม นี่มันไม่ใช่แค่ยาเม็ดเพิ่มความงามแบบทั่วไปแต่มีอานุภาพทรงพลังในการเยียวยาด้วยเจ้าเฉินอุทานออกมาอย่างตื่นเต้น ในฐานะทายาทของตระกูลนักปรุงยาเธอรู้ทันทีว่ายาเม็ดเพิ่มความงามเม็ดนี้มีค่าขนาดไหนลำพังแค่อานุภาพในการเพิ่มความสวยสดงดงามก็น่าทึ่งพออยู่แล้วแต่มันยังส่งผลดีต่อวรยุทธ์ด้วย การจ่ายค่ายาเม็ดนี้ด้วยราคาเพียง 1,000 เหรียญสวรรค์จัดว่าถูกมาก เจ้าเฉินว่าอย่างไร ฉีหลิงเอ๋อถามยิ้มยิ้มอานุภาพของมันถือว่ายอดเยี่ยมแต่ข้ายังอยากตรวจสอบอีกนิดว่ามีผลข้างเคียงใดๆหรือเปล่าอย่างที่เจ้ารู้ยาเม็ดที่มีศักยภาพสูงก็มักจะมีผลข้างเคียง เจ้าเฉินระงับความตื่นเต้นไว้และตอบด้วยสีหน้าเรียบเฉย ก็จริง ฝูงชนพากันพยักหน้า เป็นที่รู้กันทั่วไปว่ายิ่งยาเม็ดหนึ่งมีคุณสมบัติทางยาเข้มข้นมากขึ้นเท่าไหร่ก็มีโอกาสที่จะทำให้ร่างกายของผู้ที่กินเข้าไปบอบช้ำมากขึ้นข้อสังเกตของเจ้าเฉินทำให้ทุกคนเกิดความสงสัยขึ้นมาทันทีว่ามีข้อบกพร่องรุนแรงแบบนั้นอยู่ในยาเม็ดเพิ่มความงามหรือเปล่า ฉีหลิงเอ๋อขมวดคิ้วกับคำพูดของเจ้าเฉิน เมื่อครู่นี้อีกฝ่ายแสดงทีท่าชัดเจนว่ารับรู้อานุภาพของยาเม็ดเพิ่มความงามแล้วแต่ยังถ่วงเวลาให้ทุกอย่างยืดเยื้อ เจ้าเฉินไม่ทราบว่าผลข้างเคียงชนิดไหนที่เจ้าคาดว่าจะมีอยู่ในยาเม็ดนี้ ใครคนหนึ่งในหมู่ฝูงชนตั้งคำถาม ข้าเองก็ไม่แน่ใจต้องขอตรวจสอบให้ดีก่อน เจ้าเฉินพูดพร้อมกับครุ่นคิดเธอหันไปเจรจากับฉีหลิงเอ๋อ ตอนนี้เจ้ามียาเม็ดเพิ่มความงามอยู่กับตัว 18 เม็ดใช่ไหม ทำไมไม่ขายทั้งหมดนั่นให้ข้า ข้าจะได้ทำการค้นคว้าและวิเคราะห์กับสามีเพื่อตรวจสอบว่ามีผลข้างเคียงรุนแรงหรือไม่ถ้าเราแก้ไขข้อบกพร่องได้ทั้งหมดข้าเชื่อว่าทุกคนจะได้ประโยชน์มาก อย่างนั้นหรือ ฉีหลิงเอ๋อย้อนถามขณะยิ้มเยาะ เธอกำลังนึกสงสัยว่ายาเม็ดเพิ่มความงามมีบางอย่างผิดปกติจริงๆหรือเปล่าแต่กลับกลายเป็นว่าแท้ที่จริงนั้นเจ้าเฉินประทับใจกับอานุภาพของมันและอยากกอบโกยยาทั้งหมดไว้คนเดียว เจ้าหลิวก็รู้สึกทันทีว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องเธอก้าวเข้ามาและพูดด้วยสีหน้าไม่สบอารมณ์เจ้าจะซื้อหมดนั่นเลยหรือ ไม่ได้นะข้าก็อยากลองเหมือนกันข้าด้วยให้ข้าลองเม็ดหนึ่งถ้าอย่างนั้นข้าเอาเม็ดนี้เจ้าจะแย่งกับข้าหรือไงข้าให้ราคา 1,100 เหรียญสวรรค์ถ้าอย่างนั้นข้าให้ 1,200 ในกลุ่มคนที่รวมตัวกันอยู่ตรงนี้ไม่มีใครโง่เขลาเบาปัญญาในฐานะชนชั้นนำของเมืองตะวันรอนทุกคนรู้เจตนาที่แท้จริงของเจ้าเฉินในทันที มียาเม็ดเพิ่มความงามอยู่เพียง 18 เม็ดเท่านั้นซึ่งหากไม่รีบคว้าไว้ใครจะรู้ว่าเมื่อไหร่จะมีโอกาสได้ครอบครองทรัพย์สมบัติล้ำค่าแบบนี้อีก ด้วยการซื้อขายที่ชนมุนวุ่นวายไม่นานยาเม็ดเพิ่มความงามทั้ง 18 เม็ดก็หมดเกลี้ยงแถมราคายังพุ่งขึ้นไปแตะ 1,500 เหรียญสวรรค์สูงกว่าราคาที่ฉีหลิงเอ๋อตั้งไว้ตอนแรก เมื่อเห็นว่ายาเม็ดเล็กๆสามารถขายได้ในราคาสูงจนน่าทึ่งสุภาพสตรีวัยกลางคนอดไม่ได้ที่จะมองฉีหลิงเอ๋ออย่างประทับใจ สมกับที่เป็นนายหญิงน้อยวิธีการของเธอไม่เคยธรรมดา ไม่ต้องสงสัยเลยว่ายาเม็ดเพิ่มความงามคือผลิตภัณฑ์ที่แสนจะน่าทึ่งแต่หากปราศจากยุทธวิธีทางการตลาดที่ดีพอก็คงเปล่าประโยชน์ ด้วยการเน้นย้ำเรื่องปริมาณที่มีจำกัดและการแสดงให้ทุกคนเห็นชัดๆถึงอานุภาพอันเป็นปาฏิหาริย์ของมันราคาของยาเม็ดจึงพุ่งพรวดไม่อย่างนั้นต่อให้พวกเธอเสนอขายที่ราคาเม็ดละ500เหรียญสวรรค์แต่ไม่ทำอะไรก็คงไม่มีใครแม้แต่จะชายตามอง แต่สำหรับตอนนี้ผ่านไปเพียงชั่วโมงเดียวทุกอย่างก็หมดเกลี้ยงแถมยังสร้างชื่อเสียงระบือลือลั่นให้กับยาเม็ดเพิ่มความงามได้ด้วยครั้งต่อไปที่นำมาวางขายก็มั่นใจได้เลยว่าคงขายหมดภายในเวลาไม่นาน เย่โชเยี่ยนมองฉีหลิงเอ๋อด้วยความอยากรู้เธอคิดว่าฉีหลิงเอ๋อคงแค่โฆษณาชวนเชื่อแต่อานุภาพของยาเม็ดเพิ่มความงามกลับอยู่เหนือความคาดหมายของเธอมากฉีหลิงเอ๋อหลอมยาเม็ดที่มีอานุภาพไร้เทียมทานขนาดนี้ได้อย่างไร เธอสำรวจทั่วทั้งเมืองหลวงมาแล้วแต่ก็ไม่เคยพบอะไรที่มหัศจรรย์แบบนี้ขนาดทุกอย่างเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาแต่ก็ยังอดรู้สึกไม่ได้ว่าฝันไป เย่โชเยี่ยนหันกลับไปสั่งการผู้อาวุโสที่อยู่ด้านหลัง สืบเสาะเรื่องนี้นะหาต้นตอของยาเม็ดให้ได้ข้าคิดว่าต่อให้ราชันผู้ทรงเกียรติฉีเหมิงก็ไม่น่าจะหลอมอะไรแบบนี้ได้หรอก ขอรับผู้อาวุโสพยักหน้าก่อนจะหายวับไปในฝูงชน ในฐานะผู้แทนของเมืองตะวันรอนเย่โชเยี่ยนมีเครือข่ายข้อมูลข่าวสารของเธอ ที่คฤหาสน์ท่านเจ้าเมือง ชายวัยกลางคนที่สวมชุดเกราะคนหนึ่งกำลังมองกล่องในมือของเขาพร้อมกับขมวดคิ้ว เจ้าเมืองอูฟังชิง เขาคือท่านพ่อของอูเฉียวเฉียวสาวน้อยปากกล้าที่จางเซียนเคยพบก่อนหน้านี้ ยานี่มีประสิทธิภาพดีอย่างที่เจ้าพูดจริงๆหรือ อูฟังชิงเงยหน้ามองชายวัยกลางคนที่อยู่ตรงหน้า ผู้อาวุโสที่ยืนอยู่ตรงหน้าอูฟังชิงประสานมือ ใช่แล้วข้าเห็นมากับตา แม้ราคายาจะถูกปั่นขึ้นไปจนสูงลิ่วแต่ด้วยเส้นสายของคฤหาสน์ท่านเจ้าเมืองการจะได้มาสักเม็ดก็ไม่ได้ยากเกินไป อูฟังชิงยังไม่แน่ใจเขาครุ่นคิดครู่หนึ่งก่อนจะออกคำสั่งเรียกเฉียวเฉียวมาที่นี่ ท่านพ่อเรียกหาข้าหรือ ไม่ช้าอูเฉียวเฉียวก็มาอยู่ตรงหน้าอูฟังชิงเธอพูดอายๆข้ากำลังตั้งหน้าตั้งตาฝึกฝนวรยุทธ์ไม่ได้เหลาะแหละเลยนะ พ่อไม่ได้เรียกเจ้ามาเพื่อพูดเรื่องวรยุทธ์กินยานี้เสีย อูฟังชิงสั่งการ กินยานี้ อูเฉียวเฉียวงุนงงกับการที่ท่านพ่อเรียกตัวมาที่นี่เพียงเพื่อให้กินยาเม็ดแก่นสารเทพเจ้าเม็ดหนึ่งแต่เธอก็หยิบมันขึ้นมาและกลืนลงไป หลังจากกินเข้าไปเพียงครู่เดียวก็เห็นท่านพ่อของเธอซึ่งโดยปกติมีสีหน้าเรียบเฉยถึงกับหน้าถอดสีด้วยความตกใจราวกับได้เห็นบางอย่างที่เหลือเชื่อ ท่านพ่อมีอะไร ในสายตาของเธอท่านพ่อคือชายผู้เคร่งขรึมซึ่งแทบจะไม่เคยแสดงอารมณ์หรือความรู้สึกใดๆออกมาอูเฉียวเฉียวจึงชะงักกับสีหน้าตกตะลึงของเขาเกรงว่าตัวเธออาจทำอะไรผิด นายหญิงน้อยเจ้าควรจะดูตัวเจ้าเองนะ ผู้อาวุโสที่อยู่ในห้องรีบยื่นกระจกเงาให้อูเฉียวเฉียว อูเฉียวเฉียวรับกระจกเงามาส่องอย่างงุนงงจากนั้นก็เริ่มตัวสั่นขณะหยิกแก้มของตัวเองอย่างแรง นี่คือตัวข้าจริงๆหรือ ในกระจกเงาบานนั้นเธอเห็นรอยตกกระและแผลเป็นที่เกิดจากสิวหายวับไปอย่างไร้ร่องรอยแม้รูปลักษณ์หน้าตาโดยรวมของเธอจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่แต่ก็สวยสดงดงามกว่าเดิมมาก แถมการเปลี่ยนแปลงยังไม่ได้มีแค่หน้าตาด้วยเหตุผลอะไรสักอย่างรูปร่างและบุคลิกของเธอก็ดูจะสง่างามขึ้น ไม่น่าเชื่อว่าการกินยาเพียงเม็ดเดียวจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้มากขนาดนี้ ท่านพ่อยาที่ท่านพ่อให้ข้า อูเฉียวเฉียวมองหน้าอูฟังชิงอย่างร้อนใจ ไม่มีอะไรมากหรอก อูฟังชิงตอบห้วนๆขณะลุกขึ้นยืนจากนั้นก็เดินวนกลับไปมาพร้อมกับเอาสองมือไขว้หลัง จู่ๆเขาก็หันกลับมาตั้งคำถามกับอูเฉียวเฉียวบอกพ่อเรื่องจางเซียนคนที่เจ้าเคยพบ จางเซียน เธอออกจะฉงนกับคำถามปุบปับของท่านพ่อ แต่ก็พยักหน้าและบอกทุกเรื่องของจางเซียนที่เธอรู้ เมื่ออูเฉียวเฉียวพูดจบอูฟังชิงก็โบกมือ ตามนั้นแหละเจ้าออกไปได้ ในฐานะเจ้าเมืองแน่นอนว่าเขารับรู้เรื่องตลาดมืดใต้ดินและอันที่จริงสายสืบจำนวนหนึ่งของเขาก็แทรกซึมอยู่ในนั้น ด้วยเหตุนี้เขาจึงรู้ทันทีว่าผู้หลอมยาที่เรียกกันว่ายาเม็ดเพิ่มความงามนั้นคือจางเซียน เมื่อหวนนึกถึงรายงานที่เขาได้รับก่อนหน้านี้ว่าจางเซียนได้โควต้าเข้าสู่ภูเขาสวงสวรรค์ถึง15ที่ติดต่อกันได้อย่างไรก็ยากที่จะเพิกเฉยต่อชายหนุ่มผู้นี้ได้ต่อให้ไม่อยากยุ่งก็ตาม ท่านเจ้าเมืองอูมูลค่าของยาเม็ดนี้น่าสูงเกินกว่าจะประเมินได้ ผู้อาวุโสพึมพำด้วยนัยน์ตาเป็นประกายเมื่ออูเฉียวเฉียวออกจากห้อง ใครก็ตามที่ไม่ได้ตาบอดย่อมรู้ทันทีว่าต่อไปยาเม็ดเพิ่มความงามจะต้องกลายเป็นบ่อเงินบ่อทอง อูฟังชิงพยักหน้า ถ้าเราได้สูตรยาคงพัฒนาเมืองตะวันรอนได้อีกมากนี่เป็นโอกาสดีที่ข้าจะได้เลื่อนตำแหน่ง แต่ก็อย่างที่เจ้าเพิ่งได้ฟังนั่นแหละดูเหมือนจางเซียนคนนั้นจะมีอาจารย์ที่ทรงพลังมากและอาจารย์ของเขาอาจเป็นปรมาจารย์ด้วย ยาเม็ดเพิ่มความงามนั่นก็คงเป็นฝีมือของอาจารย์ของเขา เหตุผลที่เขาเรียกลูกสาวเข้ามาก็เพื่อจะให้อีกฝ่ายทดสอบอานุภาพของยาและถามไถ่เรื่องภูมิหลังของจางเซียนให้แน่ชัด โม่หยวนเป็นแค่นักรบระดับเทพเจ้าขั้นกลางความสามารถในการระบุวรยุทธ์อาจยังอ่อนด้อยไม่มีอะไรรับประกันได้ว่าหยางชวนคนนั้นจะทรงพลังอย่างที่เขาคิดทำไมไม่ให้ข้าสืบเสาะเรื่องนี้ให้ชัดเจนล่ะ ผู้อาวุโสตั้งคำถามขณะหรี่ตา ระวังตัวด้วยก็แล้วกันข้าอยากให้เจ้าเจรจาต่อรองกับเขาแทนข้าดูว่าเขาเต็มใจจะขายสูตรยาหรือไม่ถ้าเขาไม่เต็มใจเราก็แค่หาวิธีอื่นแต่นั่นแหละอย่าให้เขารู้เด็ดขาดว่าข้าคือผู้ซื้อ อูฟังชิงสั่งการข้าเข้าใจแล้วผู้อาวุโสพยักหน้าก่อนจะหายตัวไป ผู้ที่ไต่เต้าขึ้นมาจนได้รับตำแหน่งเจ้าเมืองและผงาดเงื้อมเหนือกฎหมายย่อมมีวิถีทางที่เหนือชั้นอยู่มากมาย ซึ่งก็แน่นอนว่าเขาสนใจยาเม็ดที่มีอานุภาพไร้เทียมทานชนิดนี้ หากได้มันมาด้วยวิธีการที่ถูกต้องก็ย่อมดีแต่ถ้าทำไม่ได้ก็แค่หาวิธีอื่น หลอมยาเม็ดเพิ่มความงามแทงเลขของวงล้อเสี่ยงทายได้ถูกต้องทุกครั้งเล่นงานสายเทาซึ่งมีวรยุทธ์ระดับเทพเจ้าขั้นกลางได้ทั้งที่ตัวเองเป็นแค่นักรบระดับเทพเจ้าขั้นต่ำจางเซียนคนนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆอู่ฟังชิงกำหมัดแน่น แต่ต่อให้เจ้าไม่ใช่คนธรรมดาก็แล้วอย่างไร ข้าคือผู้บงการทุกอย่างในเมืองตะวันรอนแห่งนี้ต่อให้เจ้าเป็นมังกรผงาดก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องศิโรราบให้ข้าการที่เจ้าจะเป็นใครนั้นไม่ได้สร้างความแตกต่างใดๆกับข้าเลยต่อให้เป็นปรมาจารย์ก็เถอะ รับฟังได้ที่ช่อง Bang bang